ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภูสุคนครับมื้อนี้ก็พาเขาป่าหาเห็ดอีกคือเก่าพี่น้องครับมากับ แม่เจ้ากุลครับผม
สวัสดีเจ้า
เก็บมาหน่อยหนึงละใส่เบิ่ง เป็นเห็ดหยังเป็นเห็ด
เป็นเห็ดสมปิจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดครก
เห็ดสมปีทั่วไปครับผมเห็ดนาแลเห็ด
เจ้า
กอเห็ดทานเห็ดคกเนาะมื้อนี้เข้าป่าเก่ามื้อวานนี่แหละครับผมเอาลองหาเบิ่ง นี่อยู่เคลียร์เอาหยังล่ะ
เห็ดเผื่อมันมีอยู่ใต้ใบไม้อย่างนี้ไง เนี่ย
เห็ดหยัง
เห็ด นี่ เห็ดกอเจ้า
เห็ดนาแล
เห็ดนาแลนั่นแหละ
เห็ดนาแลดอกน้อยบ่ทันขึ้นสีครับผมดอกขาวๆอยู่ เอาลองหาเบิ่ง แม่นบ่
นี่
เห็ดนาแล
นาแลเจ้าพี่น้อง
ครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็เห็ด หลังเขียวเห็ดหลังแหล่ ดอกใหญ่เลยนะ
ดอกใหญ่เจ้า
นี่ดอกหนึงครับผม อันเห็นบ่ โอ้โห สองดอกเนาะหาเบิ่งอีกดู มันขึ้นเป็นหมู่นะครับผมต้องหาเบิ่งดีๆ ดอกนึง อู้แนมเห็นดอกตูมเห็นบ่ อีกดอกนึงครับผม นั่นนั่นนั่นเนี่ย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 
ฮะ
เห็นบ่เด้
มาเห็นดอกใต้ใบไม้
มันออกหมู่ใหญ่นะครับมันออกห่างๆอีกดอกนึง สองดอก อันนี้ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับ เฮ็ด พูดอ่ะ กำลังจุ่มๆ กำลังงาม อีกดอกหนึงเด้อ
ใต้ใบไม้เจ้า
เห็ดหยังเห็ดหน้าเลย ขาหักไหม มีดอกจูม สองดอก อ๋อเก็บไปเรื่อยๆครับมองละดอกสองดอก
ดอกงามเนาะ ดอกนี่งามมากสองดอกนี่ไป
จูมหนึ่งครับ เห็ดนาแหล่ดอกหนึ่งครับ
ดอกสีเปื่อยดอกนี้นะ
นี่ดอกนี้มันเน่าหรอก
เนี่ย
บ่ได้ แนมเห็นน้อยหนึ่ง โอ้อันนี้เป็นเห็ดโคกนึกว่าเห็ดนาแหล่ เห็ดโคกกันหนึ่งกินแซ่บครับผม
เห็ดครกเจ้า ดอกน้อยๆนะเจ้าโอ้ยขารุด ดอกของเจ้า งามอยู่นะเนาะ แข็ง เฮ็ดอย่างนี้น้ำมาก็
เห็ดแดงน้ำหมาก
แดงเนาะ
เห็ดยังไงเนี่ย
อันนี้เห็ดมันปูเจ้า
เห็ดมันปูครับผม อันนี้ก็กินแซ่บเหมือนกันครับบ่เบื่อ
เป็นหนึ่งกินกับน้ำพริกนะเจ้าแบบนี้นะ
เห็นบ่
นี่
มันหลีตาคนนะครับเพิ่นมาไต่บ่ค่อยเห็น ในมุมไม่ ส่องเบิ่งดีๆ
โอ้
เห็ดหยัง
นี่ นี่เห็ดไงวะ
เห็ดผึ้งหอม
สามดิ
แม่นบ่สามดอกบ่
สามดอกเจ้าดอกน้อยนี่
เห็ดผึ้ง ตายแล้ว ดอกนึง
เห็ดน้ำแป้ง อันนี้ห้องเห็ดอย่างก็เห็ดขาวดินเนาะ
ขาวดิน
เห็ดขาวดิน
เห็ดหยัง
เห็ดขาวดิน
เอาสะสมไปเรื่อยๆครับผม เป็นเห็ดนางงัวครับผมอันนี้ มีดอกเดียวพี่น้องเลยบุมีมูลดอก เห็ดนาแลบ่
นาแลดอก
ดอกห่างๆเอาเบิดครับ
ดอก
ตั้งเทเลอร์อยู่ดอกหนึ่ง เห็ดแดงครับ นี่สามดอก
สาม
นี่ เล็ดมีเท่านั้นบ่ค่อยดกครับผม หม่องละดอกสองดอก อ่ะเดี๋ยวกระมานเต็มตาครับผม เอาดอกหนึง เห็ดแป้งคือเห็ดอะไร
เห็ดนาแลเจ้า
เห็ดนาแล อ่ะสามดอก อ๋อ
ดอกงามเนาะ
อ๋อได้แกงแล้วครับผม นี่
ดอก นี่อีกดอกนึง ดอกนี้งามนะเจ้า
อีกดอกหนึงเด้อ กำลังแกงเลยดอกนี่
งาม
จุ่มหน่อยมัน
จุ่มหน่อย นี่อยู่นี่ดอกเจ้า
นั่นเต็มตาได้เห็ดดอกน้อย นี่ดอกนี้ พอไข่นะครับผม ดอกงามเลยดอกนี้ แม่นบ่ สองดอกคุณตัวนะนึกว่าดอกเดียว
โอ้ขา
เห็ดกอแดงดอกหนึงครับผมบ่มีหมู่
ดอกงาม
ไป เรื่อยๆ
ดอกงาม
เป็นดงเห็ดนาแล สองดอก นั่นอีกดอกหนึ่งสามดอกครับผม
นี่
เออ
นี่อีกดอกหนึงนะ
สามสี่ดอก เป็นนาแลน้อยครับดอกบางๆ
เห็ดผึ้งเจ้า
เห็ดผึ้งเขาดอกหนึ่งครับผม บานเบิดครับมูล
ขาพัง
ขากระผุได้แต่ดอก เอารดดอกมัน แมงกิน
แมงกินเจ้า อีกดอก
เออเก็บเอา
ดอกนี้ได้อยู่งามละเปิ้นอ่ะ หมดแล้วเจ้า
ใต้ใบไม้ครับ
ดอกนี้งามนะเจ้า แข็งดี ดอก
เห็ดหน้าแร่ ดอกมืดๆ บ่ค่อยเห็นครับ
งาม เหยียบไปกี้ ดอกงามขนาด โอ้
ดอกใหญ่เนาะ ดอก
ดอกใหญ่เจ้า
สองดอก
ขานะ
ขึ้นลาบ่วะ
ขึ้นลาเจ้า เสียดายเนาะ
โอ้ บ่ได้
สามเจ้า
แนมเบิ่งดีๆ
โอ้ สามดอก
สามดอก
นะ
กำลังงาม พอแกงเลยครับ ดอก จุ่มๆ
สามดอกงามเลยเจ้า โอ้ อันนี้ดอกพัง
อ่ะ ถ่ายแล้ว นี่เด็
สอง สาม
สองดอกงามๆ เลย แม่นบ่
ดอก
บ่ได้ครับ เห็ดแดงน้ำหมาก
ดอกงามเนาะ
เห็ดหยัง
เห็ด โอ้
เห็ดหน้าแหล่ ดอกใหญ่เนาะ
นี่
จังซี่เป็นตาเต็มตาเร็วอยู่ <laughs> เห็ดดอกน้อย ก็สิได้นะครับ ใส่เบิ่งผลงานนะ นี่ เก็บเอา เก็บเอา กำลังได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง เห็ดมันดอกน้อยนะครับ ดอกบ่ค่อยใหญ่
นี่เห็นเจ้า หมู่มันเจ้า
เห็ดหน้าแหล่
หน้าแหล่เจ้า ดอกนะเจ้า ดอกใหญ่ โอ้ บ่ได้กะนี่
เปื่อยเด้
เปื่อย เอาเฮ้ย เฮ้ย หอยกินเถอะ
สองดอก
ไม่จ่อค่ะ
สองต้นละ เก็บรถ ดอกจังซี่แหม จังเต็มตาไว
<laughs> ก็ว่าเนาะ
ไปละ จักดอก
นี่ดอกเจ้า อุ้ย นี่
ดอกน้อยก็ยังมีอยู่
เขี่ยจิ้ม
สามดอก จักดอก โอ้ ดอกงามตัวละ สองดอกเนาะ
สองดอกเจ้า ดอกขายาวมาก ดอกงามเจ้า
เห็ดแป้งบ่
เห็ดแป้งเจ้า ตอนนี้เฮาเห็ดขาวดินเนาะ
ดอกแตก
ดอกแตก โอ้นี่ โอ้ เหยียบไปแล้วอันนี้
ไปเหยียบบ่
โอ้ ทางเดินเนาะเจ้า
เกิดอยู่หม่องเป็นแป้น
พอแล้ว แต่ดอกได้อยู่ ดอกแข็งดีนี่ ดอกยังงามเลยดอก
เห็ดนาแล ก็บ่ดกเนาะ มันอยู่หม่องละดอกสองดอก ผมมาพ้อยูทูบเบอร์ครับผม
ครับสวัสดีครับ
หนุ่มอุบล ชื่อช่องหยังก็อ้าย
ชื่อช่องบ่าวล้านนอนนาครับ
บ่าวล้านนอนนานี่ครับผม มาพ้อกันอยู่ป่าเห็ด พุ้นน่ะ เห็ดเรา อันหมาน เห็ดละโงกเราก็ได้เด้ครับ มีแต่ไข่แต่จูมพุ้นน่ะ เห็ดนาแลเนาะ มื้อนี้เป็นเห็ดรวมทั่วไปเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาจังใดก็ฝากติดตามผลงานอ้ายเรานะครับผม บ่าวล้าน
บ่าวล้านนอนนา
บ่าวล้านนอนนาครับผม อยู่อุบลเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาจังใดก็ไปติดตามชมคลิปเราได้นะครับผม ลงคลิปเป็นประจำครับผม ขอให้มันๆ ครับอ้าย
ครับ สวัสดีครับ
ดอกหนึ่งครับ นี่ดิ ใต้ใบไม้ นาแล
นาแลเจ้า ขา
ขาใหญ่บ่
ขาใหญ่อยู่ละ
เอ้า นี่
นี่ดอก
นี่มันหลีอยู่แบบนี้ครับ ก็มันสิบ่เห็น
เนี่ยดูขามันนะ
พันธุ์นี่ขาใหญ่เนาะ
เนาะ ลบแต่ลบว่าเนาะ
อยู่ในพุ่มไม้ มีคนเห็นครับ หยิบเอาโลด
มา ขามันยาวไง นี่เห็นบ่
ดอกหนึ่ง
ขายาว
เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอส่ำนี้ครับ นี่ครับ มาเบิ่งผลงานสรุปเห็ดกันครับผม เนี่ย ผลงานที่ได้มื้อนี้ก็ส่วนมากส่วนหลายก็เป็นเห็ดนาแลเนาะครับเนาะ หรือว่าเห็ดหลังแลหลังเขียวนั่นแหละครับ อันเดียวกันครับผม ก็ได้เกือบเต็มตาอยู่เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม มื้อนี้ก็ออกเป็นมื้อที่สามเนาะ เก็บเห็ดนาแล มันคนก็หลายนำนะครับผม ผู้นั้นเก็บผู้นี้เก็บ มันก็เหลืออยู่ห่างๆนะครับ หม่องละดอกสองดอก เอาครับผม จั่งใดถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับ เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวกันกลับบ้านก่อน มื้อนี้เวลา 9 โมงนะครับผม มื้อนี้ย่างบ่ฮอด 10 โมง เพราะว่าเห็ดมันสายมาก็เริ่มหายากนะครับผม ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ดอก พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับผม
ไป วันนี้
มื้ออื่นเห็ดหยังเนาะ มื้ออื่นสิเป็นเห็ดหยังก็รอลุ้นรอติดตามครับผม เห็ดมื้อนี้ก็ได้พอสมควรครับผม แต่ว่าดอกก็งามอยู่เนาะ ดอกงามดอกหนาอยู่ เห็ดนาแลก็ได้